ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปูดำน้ำโชคเนาะค่ะ กะมื้อนี้เนาะค่ะกะสี มาขึ้นตัวเลขนะคะ ที่ว่าแม่ครู่เห็นที่แบบค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะค่ะแล้วกะ แม่ครู่ได้เสี่ยงไปแล้วแม่ครู่ฝันดีพร้อมเนาะค่ะ ฝันคล้ายๆกันกับที่ ฝันเห็นคุณยายเนาะค่ะว่า เหมือน แต่จะเป็นกลุ่มเดิมจังเสียเนาะค่ะเป็นกลุ่มเดิมที่ไปซอย แต่ ที่ไปซอยขายของหันเนาะค่ะแต่ว่าหันบ่ได้ฝันแบบเดียวกันเนาะแต่ว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน วันนี้ก็จะมาขึ้นย้ำเนาะค่ะย้ำตัวเลขพุ่มโบสถ์ให้เนาะค่ะว่าเลขพุ่มโบสถ์นี่สำหรับตัวแม่ครู่แล้วแม่ครู่เน้นตัวใดเนาะค่ะ เดี๋ยวจัง มามึงกันเนาะค่ะ เป็นจังไดเนาะค่ะทาง จังหวัด ไก่เคียงหนองคายอุดรเนาะค่ะฝนตกวะคะ อยู่นี่ตกไกลพ่อเดือนเลยเด้ค่ะเช้ากลางวันเย็นเลยเบิดมือเบิดคืนไหมค่ะ ให้ว่าตู้เสื้อผ้า พวกตู้อยู่ในบ้านนี่ เป็นล่าเลยไหมค่ะเป็นล่าเป็นแบบดำๆขึ้นเลยนะคะแม่ครูก็ได้เอาผ้าสูบน้ำเซ็ตแล้วก็เอา ถ่านเนาะค่ะได้เอาไปไว้ในตู้เสื้อผ้าเลยนะคะเพราะว่ามันชื้นจัด เป็นสิเป็นเดือนแล้วไหมคะ งานเฮากะ จังพญานาคจังซี่นะคะตอนนี้ก็คือเหมือนกับ หยุดไปเลยเนาะค่ะเพราะว่าฝนตกมันตกมากไหมค่ะและอีกอย่างหนึ่งของเฮานี่มันเป็นปูนเนาะเป็นปูนแล้วมันบ่สามารถเฮ็ดต่อไปได้แม่ครูก็มีคันห่มใหญ่ให้เพิ่นอยู่เด้ แต่ว่าเฮาก็ต้องมีการผสมปูนผสมน้ำยาแม่นบ่มันก็จะเฮ็ดลำบากจังซี่เนาะก็เลยพักไปก่อนจังซี่ ช่วงนี้ก็จะพักไปก่อนเนาะก็อีกอย่างนึงสร้างก็เพิ่นก็บ่อยู่เนาะ ค่ะ สำหรับคนที่สนใจเสื้อนะคะก็สามารถทักมาได้นะคะ 0624914389 นะคะ เป็นแบรนด์ของปูดำเนาะค่ะเป็นแบรนด์ของปูดำแล้วก็ จะ เป็นลายสกรีนนะคะเขาเรียกสกรีนนูนเนาะค่ะแต่ว่าขันเฮาเมืองจังสีมันสิเป็นคือจัง ปักนะคะสิเป็นคือจังเส้นได้นี่แหละ แต่จริงไม่ใช่เนาะค่ะ ส่วน แบรนด์ปูดำเนาะค่ะที่ว่าอยู่คำชะโนดมันคนละ อันเนาะค่ะอันนั้นก็จะเป็นคำชะโนดของปู่ใหญ่เนาะค่ะอันนี้คือถ้าเป็นแบรนด์ปู่ดำจะมีอยู่กับแม่ครูที่เดียวเนาะค่ะที่อื่นก็จะเป็น ปู่คำชะโนดเนาะค่ะถ้าเป็นแบรนด์ปู่ดำก็มารับที่แม่ครูได้เลยเนาะค่ะรายได้ทั้งหมดเนาะค่ะก็จะเอาไปสร้างศาลปู่ดำแล้วก็จะเอาไป ปรับพื้นที่ใน ลานพญานาคเนาะค่ะให้เสร็จ ถ้าฝนหยุดตกเนาะค่ะแม่ครูก็คงจะเดินงานคือ เทพื้นเป็นบางส่วนก่อนเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูมีความรู้สึกว่าฝนตกหนักๆอย่างเงี้ยมันจะ ย่านดินมันทรุดลงเนาะค่ะแต่ถ้าเกิดมันเป็นปูนจังซี่เนาะมันก็สิได้ไหลไปเห็นไหมค่ะมันก็จะบ่ทรุดปานใดจังซี่เนาะ ตอนนี้ก็คือฝนตกเกือบเดือนก็กังวลอยู่เนาะว่าดินมันจะทรุดไหม แต่ว่าเฮาก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจเพราะว่าตม.เนาะค่ะตม.เฮาเฮ็ดอย่างดีแล้วเฉพาะตม.หนึ่ง เบิดเป็นแสนๆเนาะค่ะแสนสองแสนเลยเฉพาะตม.เนาะ มันเป็นเสาเข็มอีหยังที่ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแม่ครูก็บ่ค่อยห่วงปานใดแต่ว่าก็เฝ้าระวังเนาะค่ะเพราะว่า มันตกต่อเนื่องโพดเนาะค่ะเพราะว่าดินบางส่วนก็สไลด์ออกอยู่จังซี่เนาะแม่ครูก็เลย ได้สังเกตการตลอดก็คือจะบ่เผลอ คอยไปเมืองงานอยู่ตลอดเนาะค่ะ ค่ะก็ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคนที่สั่งเสื้อมาเนาะค่ะ ถ้าล่าช้าไปหน่อยก็ขอโทษอภัยเด้อค่ะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกเนาะฝนตกก็เลยบ่สามารถออกไปข้างนอกได้สะดวกสบายปานใดจังซี่เนาะค่ะอาจจะล่าช้ามือสองมือเด้อค่ะ แต่ว่าแม่ครูก็ถ้าเกิดได้ออเดอร์มาก็จะพยายามรีบส่งให้ทันทีเนาะค่ะก็ส่งไปเรื่อยๆอยู่ค่ะส่วนตอนนี้ไซส์ M เนาะค่ะไซส์ M ก็ น่าจะอีกประมาณ 2-3 วันเนาะค่ะกับคอปกก็น่าจะมาแล้วเนาะก็น่าจะมาไซส์ M ตอนนี้ก็คือ ตัวที่ขาดก็คือสีขาวเนาะค่ะสำหรับไซส์ M เบิร์ดเนาะค่ะเบิร์ดไซส์ M นี่เบิร์ดเนาะค่ะส่วนไซส์อื่นก็ยังพอมีมั่งเนาะ ของก็เพิ่งเข้าค่ะของก็เพิ่งเข้าเนาะล็อตนี้เข้ามาใหม่อะได้ค่ะนี่เต็มแล้ว เต็มเลยเนาะค่ะเพราะว่าล็อตนี้ก็เพิ่งมาเนาะแต่คอปกก็ยังไม่มา ค่ะกะ เพิ่นก็ขอบคุณแม่ครูแม่ครูก็ขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะที่แบบว่าFC ของแม่ครูเนาะค่ะหรือว่า ลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำเนาะค่ะผู้ที่เคารพนับถือปู่ดำนี่ เพิ่นก็ได้นำเสื้อเนาะค่ะมาบูชาเสื้อเพื่อ จะไปเป็นที่ระลึกจังซี่เนาะค่ะและอีกอย่างหนึ่งแม่ครูก็บ่อยากให้ เพิ่นมาเฮ็ดบุญซื่อๆจังซี่เนาะค่ะก็เลยเฮ็ดเสื้อเป็นที่ระลึกให้กับทุกคนแต่ว่าใส่ดีค่ะนี่ขนาดแม่ครูใส่สีส้มสีส้มอ่ะสีแป๊ดอยู่เด้แต่ว่าแล้วเฮาใส่ไปเนี่ยสังเกตมึงโลดค่ะมันจะขับผิวนะคะหน้าก็จะขาวเลยนี่แหละค่ะอันนี้คือเสื้อเนาะค่ะเอาเฮามามึงเลขภูมิโบสถ์เนาะค่ะ เลขภูมิโบสถ์เนาะค่ะเพิ่นให้ตัวเดิมก็คือ950เนาะค่ะแต่ตัวใหม่ก็คือ75แล้วก็61ตัวที่เน้นๆคือ61นะคะ61ถ้าเฮาไปได้เนาะค่ะเฮาไปได้เฮาก็ไป61 71นี่แหละถ้ามันจะขึ้นลงก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะแต่ เอาไปธกส.ออมสินมึงเนาะค่ะถ้าแม่ครูจำบ่ผิดรอบนี้นะจะมีธกส.พร้อมนะคะแล้วก็มีออมสินพร้อมเนาะค่ะ หรือวันนี้นะคะ มื้อนี้มีเหล้าน้ำเด้อค่ะมีเหล้าน้ำก็ลองเอาไปเหล้ามึงเด้อตอนนี้แม่ครูก็จุดธูปอยู่ค่ะกำลังจุดธูปอยู่เนาะเดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวแม่ครูจะถ่ายทำธูปให้มึงเนาะค่ะว่าตอนนี้จะเป็นตัวไหนเนาะค่ะ ขึ้นได้มาตัว <laughs> เครื่องแล้วค่ะขึ้นมาได้ตัวเครื่องแล้วเนาะ ถ้าจะตัวเน้นๆนะคะสำหรับเลขภูมิโบสถ์แม่ครูก็จะเน้น57 75หรือ61 71ถ้าขึ้นก็จะเป็น71เนาะสำหรับเลขภูมิโบสถ์นี่แหละค่ะ เน้นไปเลยในส่วนตัวตอนนี้เนี่ยก็คือเน้นไปเลยคือ61เนาะค่ะ บางหันนี่ก็ออกไปอยู่ได้ค่ะ61มันจะกลับมาอีกบ่หรือมันจะเป็น ตอนนั้นเป็น16เนาะค่ะที่นี่มันจะออกเป็น61บ่เดี๋ยวเราจะมามึงกันอีกรอบนึงเนาะค่ะ แต่แม่ครูมีความมั่นใจเนาะค่ะว่าเลขปู่ถ้าได้หลุดแล้วเนาะค่ะได้หลุดแล้วแม่ครูถือว่างวดนี้คือหลุดเลยเนาะค่ะคือหลุดเนาะก็จะเข้าแตะเลขความฝัน เห็นยายเนาะค่ะคือขายของได้ทั้งหมด 35,800 บาทเนาะค่ะกับเขา53เนาะ แม่ครูก็เสียดายอยู่ค่ะเสียดายมากๆเนาะ เลขบ่แม่นเลขบ่อั้นเด้ค่ะตัวนี้เลขอั้นอยู่เนาะเลขอั้นอยู่แต่ก็เสียดายอยู่ค่ะ เพราะว่าปกติแล้วคันเห็นคุณยายเนี่ยเนาะก็ จะได้โชคตลอดนะคะแต่ว่าก็ดีใจอยู่ค่ะพี่น้องก็หอมก็ถือหลายคนอยู่ ก็ได้หลายคนอยู่ค่ะจังมามึงได้ตัวไหนมันไหม้มันน่ะหนู ได้เลขอะไรแล้ว
9 กับ 4
9 กับ 4แล้ว เอาเลขสวยอยู่ ค่ะก็ตอนนี้เนาะค่ะเลขธูปก็ได้9กับ4แล้วเนาะค่ะเลขธูปสำหรับผู้ที่จะไปเล่ามือนี่เนาะค่ะหรือว่าจะเอาเลขภูมิโบสถ์ไปเนาะค่ะเอาเลขภูมิโบสถ์ไปแต่50นี่ออกแต่ได้50 90นี่ออกไปแล้วเนาะค่ะ75นี่ออกไปเนาะค่ะก็ลองมึงเนาะค่ะแต่มีความรู้สึกว่า7น่าจะมาอีกเนาะค่ะวันนี้75ลองเอาไปมึงเด้อค่ะ75 59ยังไม่ทันได้ออกเนาะค่ะ50ออกไปแล้วสิมา90อีกบ่50ออก2เที่ยแล้วแม่ค่ะเล่า50ออก2เที่ย90แล้วก็มา50 90 5 5 53 53ก็มาออกเนาะแม่ครู่เสียดายเนาะค่ะเล่าวันศุกร์เนาะแม่ครู่หายไป753แม่มันออก6มันออก53 563แม่โอ้ยกับว่าสั่นจะได้ตัวโตดอยู่เนาะ เสียดายค่ะแล้วก็เป็นตัวเน้นพร้อมสำหรับเลขวิ่งรูดเนาะค่ะงวดที่แล้วแม่ครู่หายหาเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้แม่ครู่ยังทันได้เฮ็ดเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือ9กับ4มาแล้วนะคะเลขธูปรออีกแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะเลขธูปเนาะค่ะที่จุดอยู่เทวาลัยนะคะมือนี้ก็จะได้4 9 4 8แต่ว่าเหลียวมึงก็จังเป็นเลข8หรือเลข3นี่แหละค่ะเป็น948นะคะ เป็นเลข8แล้วล่ะค่ะ โอเคค่ะ948นะคะ ค่ะเลขธูปเนาะค่ะที่จุดอยู่เทวาลัยนะคะก็จะเป็น948นะคะแต่ บางครั้งแม่ครูเหมือนกับมองเห็นเป็นเลข3นะคะ จะเป็น94 43บอค่ะจัง ค่ะจะเป็นลักษณะนั้นเนาะค่ะ แต่ที่มองเห็นชัดๆก็948เนาะค่ะส่วน จุดที่ลานปู่เนาะค่ะจุดอยู่ที่ลานปู่นะคะจะเป็น102นะคะ หรือ402นะคะเพราะว่าเลข4มันบ่ชัดเห็นบ่คะ มันสว่างไปไหม สะท้อนแสงบ่คะ <laughs> นี่ค่ะ แต่เดี๋ยวแม่ครูจะส่งลงกลุ่มให้เนาะค่ะเดี๋ยวจะส่งลงกลุ่มให้เนาะค่ะสำหรับเลขลาววันนี้เนาะค่ะ ถ้าแม่ครูมองเห็นตอนนี้มันจะเป็นได้ทั้ง4และ1เนาะค่ะจะเป็น402หรือ102นะคะสำหรับเลขธูปอยู่ที่ลานพญานาคนะคะค่ะ ส่วนผู้ใดสนใจนะคะทักแชททักไลน์มาได้เลยค่ะหรือโทรสอบถามแม่ครูได้เนาะค่ะ 4914389 นะคะ เลข ภูมิโบสถ์เนาะค่ะแม่ครูจะเน้นอยู่ที่6116เนาะค่ะถ้าจะเพิ่มก็จะเป็น71เท่านั้นเนาะค่ะตัวที่แม่ครูเห็นชัดเจนแล้วค่อนข้างที่จะมั่นใจเนาะค่ะ เสี่ยงโชคไปแล้วไปซื้อลอตเตอรี่แล้วแล้วก็ฟันดีพร้อมเนาะค่ะฟันดีพร้อมกะ แม่ครูจะลองเสี่ยงอีกจักมือหนึ่งเนาะค่ะส่วนตัวเลขของปู่เนาะค่ะคืนนี้เฮาจะเฮ็ดพิธีเนาะค่ะจะเฮ็ดพิธีตอนนี้ก็คือฝนตกอยู่เนาะค่ะกันท่านได้ออกไปซื้อของ รอให้ ซาลงจังหีจักน้อยก่อนค่ะย่านย่างตลาดบ่ได้เนาะค่ะแต่เราก็ต้องไปค่ะเพราะว่าจะไปซื้อพวงมาลัยบายสีนะคะผลไม้ดอกไม้กุหลาบจังซี่เนาะค่ะเพื่อจะมาถวายปู่เนาะค่ะถ้ามันไม่ครบ เห็นบ่งวดที่แล้ว2งวดแล้วได้ค่ะแม่ครูแต่งของบ่ค่อยครบเนาะค่ะรอบนี้ก็จะแต่งให้ครบมันจะได้สุกๆมันๆเนาะค่ะค่ะขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ